โอ้นอนยังไง ยำเบ็ดแล้วแล้วไหม ไปบาโมจัดการ
อุ้ยอุ้ยติดเทปด้วย
โอ้ย เอาไปปลัดคิกจัดการ
โอ้ยเรื่องนี่ อุ้ยเรื่อง
โอ้ยเขาย่ำเบ็ดจนแล้วจนแจ้งเว้ย
โอ้ย
แจ้งคาตา ป้านันว่าสิพยายามนำ ไปลุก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 
ลุกลุกลุกกลับบ้าน
กลับบ้านบ่เอง
เดี๋ยวเจ้าของนาเขาสิมานี่
เร็ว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  โอ้ยตื่นก็ตื่นวะตื่นตัวเนาะ สิบ่เป็นงานบ่
เออ ยืนตรงไหนบ่
เว้ยได้ไปอาบน้ำอีก
เดี๋ยวไปอาบน้ำอีกเลย
ทำงาน ต้องไปทำงานหลวงอีกเลย
ให้อีลีเนาะ โอ้กินดีครับกินดีครับใคร อีลีไหม
อ๋อเหงื่อไหมกินดีเนาะ
ให้
เหงื่อไหม
โอ้สรุปว่าไอ้เหงื่อเหงื่อสูตรนี่กินดีเนาะ
หอมไหม
ไอ้เหงื่อยังก็
นี่จิ้งหรีดสูตร
จิ้งหรีดไอ้ขัวกะกะทิ
รสดีหอม
ยอดนะครับ
กินดีวะเหงื่อกินดีเนาะ
กิน
กินดีแล้วคนกิน
กินดีคือปลากินดี
คนกิน
ปลากินดีคือคนกินดี
คนกินดี
แอบครับ เหงื่อกิโลหนึ่งบนเรือ
อ๋อเนาะ
โอ้กินจริงๆท้อง
ใช่ปะครับปลาโม
ครับใช่ไปดิ
ปลาร้าเด้ไปจากไหน
ตีเลย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
บ่าวเฮงกินผู้เดียวกับบ่าวยองกันหมดแล้วเลย มาเอาเอา อืมสรุปว่ากินดีครับผม คนกินดีครับ อืม ไปครับพี่น้องเดี๋ยวเตรียมตัวไปงานกันแล้ว
ไปทำงานหลวงต่อ
ทำงานหลวงครับผมทำงานหลวงภารกิจ บ่าวโมเฮา
นอนเป็น
บ่าวยองเลยนอนเว้นบ่งานหลวง
นอนเว้น
โอเคเลย
เกษตรเนาะ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว